สวัสดีครับพี่น้อง ต่อจากคลิปที่แล้วครับ อันนี้ก็คือของที่เฮาได้มาจากตลาด ตอนแรกเฮาก็มาล้างผักให้สะอาดก่อนเด้อครับ ล้างผักเสร็จแล้วเฮาก็มาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมนะครับ ก็มีหอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ แล้วก็มีผักคะน้า เตรียมไข่ หมู ก็หั่นเป็นชิ้นตามที่เฮามักได้เลยนะครับ พอหั่นหมูแล้ว เฮาก็สิมาปั่นกระเทียม พอปั่นกระเทียมเสร็จแล้ว เฮาก็มาลงกระทะ เจียวกระเทียมด้วยไฟอ่อนก่อนนะครับ พอกระเทียมมีกลิ่นหอม เฮาก็เอาหมูลงไปผัด พอหมูเฮาเริ่มสุกแล้ว เฮาก็มาปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว เรื่องรสชาติเอาตามที่ชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยไข่ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ เสร็จแล้วก็เอาข้าวที่เฮาเตรียมไว้ลงมาผัด แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน พอทุกอย่างเข้ากันแล้ว เฮาก็เอาผักที่เฮาเตรียมไว้ลงมาใส่นะครับ เฮาก็จะมาเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำ เติมรสชาติด้วยน้ำตาล ผงนัว เสร็จแล้วเฮาก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน พอทุกอย่างเข้ากันแล้ว ปิดท้ายด้วยต้นหอม พร้อมขึ้นจาน และนี่ก็คือข้าวผัดรถไฟ